ดี
เป็นไงบ้างครับ
สอง
สนุกค่ะสวยมากสุดยอดค่ะ
โอเค เยี่ยมมากนะฮะ อากาศหนาวมากฮะบรรยากาศ รู้สึกว่าเป็นใจกับเรานะวันนี้ ไม่ฝนครับ แจ่มมาก
เป็นไงบ้างครับอาจารย์
อากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นน้ำตกสวยมากค่ะ สมกับที่เดินทางมาค่ะ
ประทับใจไหมครับ
ประทับใจน้ำตกสวยมาก สีเขียวเหมือนมรกตเลย
ครับ
ใจไทย
เป็นยังไงบ้างครับ
นะคะดูดีมากอากาศหนาวค่ะหนาวมาก ไป
หนาวจนพูดไม่ออก
สุดยอดค่ะ สวยที่สุดเลยค่ะ สวยค่ะ
ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะครับเราอยู่ที่ฝั่ง นิวยอร์กนะครับตรงนี้จะเป็น บริเวณทางลง Maid of the Mist นะครับซึ่งจะเป็นทางลงเรือแต่ว่าวันนี้อากาศยังหนาวเย็นนะครับก็เลยงดบริการ ในการนั่งเรือชม น้ำตกไนแองการานะครับฝั่งที่เห็นฝั่งนั้นก็คือฝั่ง canada นะครับ และที่สำคัญถ้าเป็นอากาศปกตินะครับด้านล่างนี้จะเป็นทางเดิน หลังจากขึ้นเรือเสร็จนะครับเราก็จะเดินทางเท้าเดินขึ้นมาจากตรงนี้ได้นะครับแต่ว่า ด้วยความที่อากาศหนาวเย็นมาก จึงกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับไม่สามารถที่จะเดินได้ นี่ก็คือก้อนน้ำแข็งขนาดมหึมาที่ ถูกความเย็นกระทบ ตั้งตระหง่านอยู่ บริเวณปากแม่น้ำ น้ำตกแห่งนี้นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับยามเย็นวันนี้วันที่ 16 เมษายนนะครับอากาศยังคงหนาวเย็นเย็นจัดนะครับ คาดว่าน่าจะถึง 1-2 องศาและคืนนี้อาจจะถึงติดลบได้นะครับ นี่คือบรรยากาศของคณะครูอาจารย์และก็นักศึกษา ที่ กำลังชื่นชมความงามของ น้ำตกไนแองการานะครับ
แต่ตรงนี้ครับตอนนี้
มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจาก ต่างทิศต่างที่กัน เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับก็ ยิ่งใหญ่นะครับ สมกับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับครับ ก็นะฮะ มาครั้งนี้นะฮะอาจจะเห็นด้านข้างใช่ไหมครับพรุ่งนี้คุณวูดดี้จะพาไปที่วิกตอเรียพอยต์ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
ครับฝั่งนู้นก็เป็น canada นะครับ
ใช่ครับ
ถ้ามองจาก canada เนี่ยผมว่านะฮะน่าจะเห็นด้านหน้านะฮะของน้ำตกนะครับแต่แค่นี้นะฮะเห็นแค่นี้
ครับ
ก็เห็นความยิ่งใหญ่ของน้ำตกนะครับ
ครับผม ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณพี่
ดีครับดีครับดีครับ หนาวมากเลยครับ จะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะไปละ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่
ครับผมครับ ครับความยิ่งใหญ่ของน้ำตกนะครับจะพาชมคณะลูก tour ของเรา เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
โอ้ยหนาวสุดยอดเลยค่ะ แต่ว่าสวยงามมาก
ประทับใจไหมครับ
เย็นประทับใจสุดๆเลย
แต่เสียดายนะเราไม่ได้ลงเรือพรุ่งนี้
ใช่ใช่แต่เสียดายอุตส่าห์เตรียม
ครับ
ทุกอย่างมาแล้วค่ะเต็มที่เลยสุดยอดค่ะ
เต็มที่เลย ครับ อาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างครับ
อะไรนะคะ
เยี่ยมไหมครับ
I love it.
ประทับ ใจไหมครับ
I love it.
มีความรู้สึกเป็นไงไหมฮะอาจารย์
สวยมากค่ะ อากาศดีมาก But it's too cold.
ครับ
Wonderful.
ครับ
Wonderful.
ครับ ครับ ขอสัมภาษณ์อาจารย์นิดหนึ่งครับ
ใช่หอ
เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็รู้สึกตื่นเต้นดีครับ แล้วก็ได้มาเห็นของจริงจากการที่เห็นในทีวี เห็นในหนังแล้วก็ ในภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่อง พอมาเห็นจริง ๆ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะฮะก็สมกับการเป็นไนแองการา และแต่ที่สำคัญคืออากาศหนาว เย็นมาก ไม่ได้เตรียมตัวมาว่าจะหนาวขนาดนี้ <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ เย่ ครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ ฝั่งของ ประเทศสหรัฐอเมริกา บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ เราเรียกว่าบริเวณที่เป็นน้ำตก ที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นน้ำตกที่สวยงามที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่ผมยืนนี้เราเรียกว่าฝั่งของอเมริกา น้ำตกตรงนี้เรียกว่าน้ำตกไนแองการา สวยงามมากครับ กว้างใหญ่หลายชั้น มองไปยาวๆนู้นก็มีน้ำตกอีกนะครับไกลไกลแดนไกลนะ